สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ เนื่องจากว่า อยากทานปลาสลิดทอดกับแกงส้มนะจ๊ะทุกคน เราก็ซื้อที่ทอดมาแล้วนะคะ ซื้อที่ทอดมาแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะทานนี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ เวลาเราจะทานเราก็จะเอามาเว เราก็จะเอามาปิ้งนะคะ นี่ค่ะ เตาปิ้งนี่นะจ๊ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งย่าง ปิ้งย่าง อบนี่เองนะคะ อบอบอบ อ้าว อบเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะ ใช้เวลาแบบแค่ สุกอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่อบให้เนื้อนุ่มๆแค่นั้นนะจ๊ะ อบอบอบไว้ ทานร้อนๆ ไม่ต้องมานั่งทอดเองนะจ๊ะ แล้ววันนี้เพื่อนพิมพ์จะทานกับอะไร นี่หุงข้าวไว้แล้วหนึ่งหม้อนะจ๊ะนะจ๊ะ เตรียมถ้วยเรียบร้อย จะตัก ทำอะไรทานเอ่ย เดือดเดือดจนเดือดนะ เดือดและเดือด <laughs> เรียกว่าพร้อมทานนะคะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์มีหม้อ ตุ๋นแบบนี้นะคะ ทำไมต้องตุ๋นใส่หม้อแบบนี้ เพราะว่าอุ่นความร้อนได้ตลอดเวลานะคะ นี่วันนี้แกงส้ม เนื้อปลาแซลมอนอีกแหละ ทั้งมัน ทั้งมัน ทั้งนุ่ม แสนจะอร่อยนะจ๊ะ แกงกับกวางตุ้ง เพื่อนพิมพ์จะแกงแบบ เรียกว่าเปื่อยๆเลยนะคะ เนื้อผักก็เปื่อยๆนุ่มๆ เห็นไหมคะ เนื้อผักนุ่มๆ เนื้อปลาก็นุ่มๆ อันนี้เดือดไป2รอบแล้วปิดไฟไว้ เพื่อจะรอปลา นี่ผักดูสิคะ เนื้อเนาะ หม้อเตา แก๊สอะไรก็มีแต่หน้าหนาวเราต้องการอุ่นตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ อุ่นตลอด เราก็เลยใส่หม้อตุ๋นแบบนี้เนาะ นี่ อุ่นได้ตลอด นี่ก็ยังร้อนร้อนอยู่นะคะทุกคน เห็นไอไหมคะ เห็นไอไหม ส่วนข้าวเราก็ร้อนๆอยู่นี่ เราเสียบปลั๊กไว้ เดี๋ยวมารอ ปลาสักครู่นะจ๊ะ ปลา เราจะได้ที่แล้ว ขออภัยพูดแล้วก็ตักแกง กันเลย เพราะว่าเรา ดูเดือดๆที่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะเดือดแบบ กำลังพอทานเนาะ ไม่ต้องเดือด มาก เพราะว่าเราอุ่นไว้ทั้งวัน ผักนิ่มๆผักนิ่มๆ ตักกันเลยตืด เพื่อนทานข้าวกลางวันกันแล้วยังจ้า ผักเยอะๆน้ำแกง โอ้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  น้ำแกงสักนิด นัวๆ อ้าว พอแล้วเริ่มหอมปลาแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว ปิดไว้ นี่ค่ะแกงของเรานะคะเพื่อนๆจ๋า ยกมาหอมปลาสลิดแล้ว ใกล้แล้วจ้ะ ได้ที่แล้ว ดูสิ นิ่มหรือยังจ้ะโอ้นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ นิ่มแล้วเราก็ ออกมาเลยเนาะ โอ้โอ้โอ้ร้อนมากร้อนมากร้อนมากโอ้ย ร้อนมากจ้าทุกคน นี่ค่ะ มือนี้ก็จะเป็น ปลาทอดนี่ปลาทอดแล้วก็เอามาอบ ปลาทอดนำมาอบทานกับแกงส้ม ผักกวางตุ้งนิ่มๆกับปลาแซลมอนเนื้อนุ่มๆนะคะ รสชาติดีดีเป็นแกงเหลืองนะคะเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้นะคะเพื่อนพิมพ์จะทานเผื่อนะเพราะว่าต้องอร่อยต้องข้าวสองชามนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ไปทานข้าวกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะ